ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรายการ อี เอส แอล Snapdragon Pro Series ซีซั่นที่ ห้า นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับ เป็นรายการส่งท้ายของ อี เอส แอล แห่งปีจริงๆนะ ถึงแม้จะเป็นรายการระดับเอเชียก็ตามนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับ ทีมแชมป์ที่ยังเป็นตัวของทีมไทยอย่างเหมือนเดิมนะ โดยรอบนี้ครับในแชมป์ตัวของรอบก่อนที่ก็จะเป็นซีซั่นที่สี่ ก็จะเป็นตัวของบุรีรัมย์นะครับซีซั่นนี้ก็จะเป็นตัวของ All Gamer นะครับ ส่วนรายการอีกรายการหนึ่งที่เป็นรายการตัวของ อี เอส แอล Master ก็จะเป็นตัวของ t w i t t e Smile ที่เป็นชื่อเลสวิเลสเก่าไม่รวมกับรายการนี้นะ สรุปว่าว่านะครับเป็นของบุรีรัมย์เนี่ยเป็นแชมป์เก่า แล้วก็ All Gamer เนี่ยก็เพิ่งเก็บแชมป์มานะครับ ก็เป็นแชมป์ส่งปีของ All Gamer นะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ เหตุการณ์เนี่ยจะเป็นตัวของมีคนพูดว่าแชมป์แต่ไม่มีถ้วย แชมป์แต่ไม่ได้ไปบราซิลอะไรเงี้ยแต่ที่จริงอ่ะการเป็นแชมป์แชมป์หนึ่งเนี่ยมันยากมากเลยนะครับ เพราะว่ามีแค่เพียงแค่ทีมเดียวที่จะเป็นแชมป์ได้นะครับ เราก็อย่าไปว่าอะไรกันเลยนะ คนไทยอยู่ด้วยกันนะครับ เออไม่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านเราจากฝั่งเวียดนามก็ตามอินโดก็ตามเนี่ย ไม่ได้เป็นแชมป์ไม่เป็นไรนะ แค่ขอแค่ขึ้นเวทีระดับโลกมาได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่สุดยอด เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูเหตุการณ์ตัวของอย่างโชดักเนี่ยมาลงตัวของเมืองทเวเตสปาทับตัวของทีมระดับประเทศระดับโลกมาแล้วเนี่ยเราชนะสามารถชนะไฟได้ มันก็เลยกลับกลายว่าตัวของโชดักได้ใจไปก็เลยเออลองซ้ำศพดูเรียกกระแสโมเมนตัมว่าเออมันจะเป็นยังไงจะมีคนโจมตีหรือเปล่ากลับกลายว่ากระแสเนี่ยมันก็สวนกลับมาตัวของโชดักเนี่ยเออก็บอกเลยว่ายับยับทันทีนะถึงแม้เสียงจะแตกไปสองฝ่ายเออประเทศไทยก็ทำบ้าง แต่ว่าคือถ้าเขาไม่มาทำก่อนประเทศไทยก็ไม่ทำไงครับ เออ รวมรวมกันแล้วนะ แล้วก็จะมาเล่าเรื่องราวเหตุการณ์หลังจากนี้นะครับ ส่วนหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ในวันที่ สองทำการแข่งขันในรอบตัวของ Final Day นะ ตัวของโชดาเนี่ยก็โดนยับยับคืนเลย ก็เหมือนว่าเอาง่ายๆก็คือโดนเอาคืนดีกว่า
เอาไหม
นะครับ จากที่ลงเมืองทัพตัวของบุรีรัมย์
จะลอง
แล้วก็ทเวเตสมายเนี่ย โอ้โหวันที่ สอง คือบอกว่าไม่ปล่อยแน่ครับ ตัวของทเวเตสมายเออ เอาคืนครับประเด็นก็คือชนะ fight ไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์แล้วก็ทเวเตสมายเนี่ยชนะ fight ทั้งสอง fight เลยนะ เออ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับตรงนี้ออเกมเมอร์ก็ได้แชมป์ไปนะ ส่วนสำหรับรายการนี้นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไม่ได้เห็นออเกมเมอร์แชมป์ในชุดตัวของพี่เอ็กเพนชั่นที่เป็นคนคุมทีมเนี่ย เกือบจะ สอง ปีแล้วนะ ตั้งแต่ตัวของอยู่ Enigma Galaxy นะครับ ตอนที่ได้แชมป์โปรลีกซีซั่นที่ เจ็ด หลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหก็ไม่ได้เก็บแชมป์มันเลยนะครับ นอกจากดิวเนี่ย เจ้าดิวเนี่ยเก็บแชมป์รางวัลส่วนตัวไปเนี่ยเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Most Kill เอ็ม วี พี Regular Season หรือรวมล่าสุดแล้วดิวเนี่ยก็เก็บแชมป์รายการนี้ไปได้นะครับสำหรับ อี เอส แอล Snapdragon นะทุกคน เออ ก็ต้องเป็นกำลังใจรายการหน้านะ ซึ่งรายการหน้าก็จะเป็นตัวของรายการ eSport World Cup นะครับ ก็ต้องดูเป็นยังไง แต่ผมเข้าใจว่าก็คือมันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอะครับสำหรับตัวของทีมประเทศไทยนะ เพราะว่านานๆทีเราจะได้เจอแบบทีมที่มันตึงๆ ตึงไม้ตึงมือ และซึ่งรายการเนี้ยตัวของประเทศไทยอ่ะตึงกันมากทั้ง สาม ทีมไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ฟอลคอนออเกมเมอร์เนี่ย จนแบบยันเกมสุดท้ายอ่ะทุกคน เออ ก็แบบประมาณว่ามีสิทธิ์ที่จะลุ้นแชมป์จนยันเกมสุดท้ายแต่บังเอิญตัวของ All Gamer ครับไปตีตัวของบุรีรัมย์แล้วตัวของ Falcon เนี่ยโดนหนักเหมือนกัน แต่ว่าตัวของอย่างอีลินตัวของ All Gamer เนี่ยเยอะมากๆนะ คือเกมเดียวอ่ะตอนนั้นอ่ะกดไป สิบเอ็ด elim แล้วก็จบอันดับดีด้วยนะ รวมๆเป็น แปดสิบแปด คะแนนนะ ก็เลยทำให้เก็บแชมป์นี้ไป เป็นแชมป์ที่น่ายินดีมากเลยนะครับ เออเราก็ต้องรอติดตามรับชมนะครับว่าตลาดซื้อขายจะเป็นยังไงกันต่อ แล้วก็ตัวของผู้เล่นเนี่ยจะมีการโยกย้ายไหมหลังจากปีหน้านะที่มีการ reset ตัวของทัวร์นาเมนต์ใหม่ทุกอย่างเลยนะครับว่าจะเอาไงกันต่อ และส่วนถ้าหลังจบตัวของ Free Fire World Series จะเป็นยังไง อันนี้ก็ต้องรอติดตามรับชมนะ เพราะว่าเขาดูแล้วเนี่ยสปอนทุกอย่างการเซ็นสัญญาเนี่ยน่าจะจบหลังปีใหม่นี่แหละครับ ที่ชอบเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ Free Fire Esport ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผม CDayman ด้วยนะครับ และเรื่องหน้าทอล์กโชว์จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามรับชมนะครับ